การบวชเนี่ยไม่ได้บวชเพื่อมาตอบแทนคุณบิดามารดานะ คนที่เขาบวชเนี่ยพระตถาคตบอกว่าเขาเห็นว่าฆราวาสคับแคบเป็นทางมาแห่งธุลีบรรพชาเป็นโอกาสว่างการที่จะทำให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยส่วนเดียวเหมือนสังที่ขัดได้แล้วเนี่ย ทำได้ยากในเพศฆราวาส เขาก็เลยคิดว่าไฉนเลยเราจะพึงปลงผมและหนวด ครองผ้ากาสายะออกจากเรือนบวชเป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนเถิด นี่คือปัญหาของเขา นะ ดังนั้นคนที่มาบวชเนี่ยเข้าถึงอาชีพอะไรเข้าถึงอาชีพขอทาน นะไม่ใช่เป็นคนหนีราชทัณฑ์ไม่ใช่เป็นคนขอให้โจรไปปล่อยตัวไปบวชไม่ใช่เป็นคนหนีหนี้ไม่ใช่เป็นคนหนีภัยไม่ใช่เป็นคนไร้อาชีพจึงบวช แต่เขาเห็นโทษทุกภัยในสังสารวัฏเขาจึงบวช ไม่ได้บวชมาตอบแทนบุญคุณพ่อแม่